สวัสดีสมาชิกครับ มีรถครอบครัวสภาพสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ SUV Sunroof ครับ Mazda สาม Tribute ตัวท็อปสุดปี สองพันสาม ครับ รถสวยสภาพงามๆหนึ่งในร้อยจัดมาฝากสมาชิกครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพนะครับ สนใจอยู่ใกล้ไปชมไปเช็คได้ครับ พุทธมณฑลสายสองเบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ขอรูปเพิ่มได้ ขอวิดีโอคอลได้ครับ รถสภาพสวย พร้อมบริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ โทรเจรจาสอบถามเข้าไปได้เลย เช็คชมดูได้นะครับ อยู่พุทธมณฑลสายสองใครอยู่บ้านใกล้ได้เปรียบครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ สรุปน้ำไม่ซึมไม่รั่วครับ ใช้งานได้ปกติ กว้างขวางนั่งสบายครับ ใครที่กำลังหา SUV รถสภาพสวยครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อภายในกว้างขวางนั่งสบาย เช็คชมดูได้ครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ สรุปใช้ได้ครบปกติน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับ รถสภาพนี้นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า ครบสมบูรณ์ใช้งานได้ทันทีทุกส่วนครับ ใครอยู่ใกล้ชอบใช่ชมเช็คนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ การันตีการจัดส่งและขอส่วนลดได้ครับ รถสวยรถดีนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่กำลังหาทรงนี้แนวนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้นะครับใน MAZDA TRIBUTE นี่แหละครับ หรือ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลก็ต้องเข้าไปศึกษานะครับสำหรับใครที่สนใจมาทางด้านนี้นะครับ ศึกษาหาอู่เฉพาะนะครับ รับรองจะใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างการันตีการโอนเอกสารครบถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับ เลขเครื่องตัวถังตรงหมดครับ เช็คชมดูได้เลยครับ รถสภาพนี้นะครับนำมาฝากเผื่อสมีสมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถทรงนี้แนวนี้นะครับ นานๆจะมีมานะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ อย่าลืมนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งได้ครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์พร้อมขับพร้อมขายครับ รถสวยรถดีนำมาส่งต่อนะครับ นานๆจะมีมากับ SUV ทรงนี้นะครับ สรุปราคาไม่ถึงแสนครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ใครที่เคยใช้หรือมีประสบการณ์ก็จะบอกว่าแจ่มแน่นอนนะครับ มาดูได้ครับ พุทธมณฑลสายสองนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์พร้อมขับพร้อมขายนะครับ เอกสารครบนี่นะครับนำมาฝากแล้วนะครับ ที่เหลือก็พิจารณาตามความชอบความพร้อม และความเข้าใจนะครับสำหรับรถมือสองก็มีมาให้เลือกอยู่เยอะเลยครับ ขึ้นอยู่กับอย่างที่แจ้งครับ ความชอบกับความพร้อมต้องมาพร้อมกันนะครับ คันนี้โดยรวมสวยครับ ครบทุกอย่างครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้หลายคนนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ จะยังคงหารถสวยๆมานำเสนอให้กับสมาชิกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ SUV สรุป รถครอบครัวน่าใช้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังเล็งหา SUV ราคาไม่แรงครับ